ทีนี้มาเริ่มที่อักษรโรมันนะครับ เขียนเป็นเทวนาครีดังนี้คำแรกอ่านว่า อุปปติ สังเกตว่าสระอุไม่ได้ผสมกับตัวพยัญชนะ ก็ต้องเขียนเป็นสระลอยนะครับ สระอุ ปอปลา ปอปลา สระอิ ตอเต่า เขียนอย่างนี้อ่านว่า อุปปติ อักษรไทย อสระอุ ก็คือสระอุลอย อุปปติคำที่สองอ่านว่าเกยูระกอไก่ สระเอ ยอยักษ์ สระอู รอเรือสระอะสุรนาถะ เขียนเป็นเทวนาครี สุระนาถะ ขีดปิดนะครับทอถุงเนี่ยไม่ปิดข้างบนทั้งหมดนะครับ ปิดครึ่งเดียว อ่านว่าสุรนาถะ อักษรไทย เขียนตรงๆสออุสุกริชิพลากอไก่ มีสระริอยู่ข้างล่าง สอฤษีมีสระอินะครับ กริชิพลาผอพึ่ง ลอลิง ขีดปิด อ่านว่ากริชิพลา อักษรไทย กอไก่ ผสม สระริ ใส่จุดที่กอไก่ อ่านว่ากริชิ พละ ผลที่เกิดจากการไถ ปริวาระ ปะ ริ วา ระ ปะ ริ วา ระ ต่อไปสลับมาที่อักษรเทวนาครี คำแรกอ่านว่า นิชาจระ เขียนโรมันดังนี้ คำถัดมา เกาตูหละ เขียนโรมันดังนี้ คำที่สาม ริตุ สังเกตว่าตัวนี้สระริ เขียนเป็นสระลอย เนื่องจากไม่ได้ประสมกับตัวพยัญชนะนะครับ เราก็เขียนเป็นสระลอยไว้เหมือนเดิม เป็นอักษรโรมันก็เป็น สระลอยไม่ประสมกับใคร อ่านว่าริตุ ต่อมาอีสานะ สระอีก็เป็นสระลอยนะครับ อี สา นะ เขียนเป็นโรมันสระอีก็เป็นสระลอยก็เขียนเป็นสระอีอย่างเดียว สอศาลามีขีดเฉียงข้างบน สระอา นอหนู สระอะ ต่อไปปิตกะ ปอปลาสระอิ ตัวทีมีจุดข้างล่างเป็นตอประตักนะครับ ปิตะกะ พะหุละ ตัวบีเท่ากับพอพาน บะ หุ ละ ปาฐกถา ปอปลาเขียนด้วยตัว P ปา ทอฐาน เขียนด้วย th จะมีจุด ปาฐะ กะ ถา ต่อไปกาลิดาสะ หรือชื่อกาลิธาตุ ตัวโรมันเขียนด้วยตัว K กอไก่นะครับ สระอากาลิ ดา ทอทหารแทนที่ด้วยตัว D กาลิดาสะ ต่อไปคำว่าโบธิหรือโพธินะครับ โรมัน พอพานเขียนด้วยตัว B O ก็เขียนด้วยตัว O ทอทงเขียนด้วยตัว D H แล้วก็สระอิ อ่านว่าโบดี ต่อไปสลับมาที่อักษรไทยนะครับ อุมาเทวี อุเขียนเป็นสระลอย มอม้า สระอาทอทหาร สระเอ วอแหวน สระอี เสร็จแล้วลากเส้นปิดข้างบนทีเดียว พอเป็นอักษรโรมัน ก็เขียนอุเป็นสระลอย มอม้า สระอา ขีดบน เทวีทอทหารก็แทนที่ด้วยตัวดี อ่านว่า อุมาเดวี มหาภารตะ มอม้า หอหีบ สระอา พอสำเภา สระอา รอเรือ ตอเต่า ขีดทีเดียวนะครับ มหาพอสำเภานี่ปิดไม่หมดก็เว้นช่องไว้ อักษรโรมัน มะ หา พอสำเภา ph นะครับ พา ระ ตะ อ่านว่า มหาภารตะ เดวโลกะ ทอทหาร สระเอ วอแหวน ลอลิง สระโอ กอไก่สระอะ ขีดปิดข้างบน ตัวโรมัน ทอทหาร สระเอ วอแหวน สระอะ ลอลิง สระโอ กอไก่ สระอะ อ่านว่า เดวโลกะ หิมาลยะ หรือหิมาลัยนี่นะครับ เขียนด้วยสระอิ หอหีบ มอม้า สระอา ลอลิง ยอยักษ์ ขีดปิดข้างบน โรมัน หอหีบ สระอิ มอม้า สระอา ลอลิง สระอะ ยอยักษ์ สระอะ อ่านว่า หิมาลยะ ต่อไป สัมหิตาปาฐะ ตัวนี้มีเครื่องหมายอนุสวาระอยู่ข้างบนตัวพยัญชนะ หอหีบสระอิ สัมหิ ตา ปา ถะ ทอฐาน ขีดปิดข้างบนยาวเลยนะครับ โรมันก็เขียน แบบนี้ อัม นี่เครื่องหมายอัมสัมนะครับ หิ ตา ปา ทะ อาสาทะ สระอานี่ก็เป็นสระลอย ทอผู้เฒ่า มีขมวด ตัวโรมัน สระอา สฤษีมีจุดอยู่ข้างล่าง อาสา ทอผู้เฒ่า DH นะครับ มีจุดอยู่ข้างล่างตรงนี้ แล้วก็สระอะ ต่อไปคำว่าคริหเดวตา คอควาย รอรึ หอหีบ ทอทหาร สระเอ วอแหวน ตอเต่า สระอา ขีดปิดข้างบนครับ อ่านว่าคริหเดวตา ตัวโรมันก็เขียนคอควายด้วยตัว G อันนี้อ่านว่าคริ หะ เด วะ ตา กรุดะ คอควาย รอเรือสระอุ เครื่องหมายสระอุที่รอเรือเนี่ยจะอยู่ตรงกลางพยัญชนะ งอลงข้างล่าง ทอมนโท นี่อ่านว่าครุดะ กะ รุ ดะ ทอมนโทมีจุดข้างล่าง การุดะ ก็คือครุฑที่เราใช้ในภาษาไทย อีกคำหนึ่งนะครับคำว่า สุโขทยะ เป็นชื่อจังหวัดสุโขทัยเนี่ย เขียนด้วย สอเสือ สระอุ ขอไข่ สระโอ ทอทหาร ยอยักษ์ ขีดปิดข้างบน อ่านว่าสุโขดยะ ตัวโรมันก็สอเสือสระอุ ขอไข่ สระโอ ทอทหาร สระอะ ยอยักษ์ สระอะ อ่านว่าสุโขดยะ ต่อไปสลับมาที่อักษรโรมันนะครับ คำแรกอ่านว่า โองการะ เขียนเป็นเทวนาครีดังนี้ สระโอ เป็นสระลอยก่อน ตัวนี้มีอนุสวาระอยู่ข้างบน ตามด้วยกอไก่ รอเรือ ขีดปิดข้างบนนะครับ อ่านว่า โอมการะหรือโองการะ อักษรไทยเขียนแบบนี้ อ่านว่า โองการะหรือโอมการะ ซึ่งบ้านเราก็มาแปลงเป็นองค์การ สะกดด้วยงองูในภายหลังนะครับ ต่อไปคำว่าเอารสะ สระเอาก็เขียนเป็นสระลอย อ่านว่าเอารสะ คำต่อมาอหิมสา สระอะก็เป็นสระลอย หอหีบสระอิ มีอนุสวาระอยู่ข้างบน ตามด้วยสอเสือสระอา อ่านว่าอหิมสา อักษรไทยก็เขียนเป็นออ่าง หอหีบ สระอิ มีอนุสวาระอยู่ข้างบน อ่านว่า อหิมสา ต่อไปคำว่าเอกวจนะ สระเอเป็นสระลอย ตามด้วยกอไก่ วอแหวน จอจาน นอหนู ขีดปิดข้างบน อักษรไทยก็เอกะ วะ จะ นะ แบบนี้ ถัดมาคำว่า วัมชะ วอแหวน อนุสวาระ ตามด้วยสอสลา ปิดข้างบน อักษรไทยก็วอแหวน อนุสวาระ สอสลา อ่านว่าวัมชะ ต่อไปคำว่า เดชกาละ ทอทหาร สระเอ สอสลา กอไก่ สระอา ลอลิง ขีดปิดข้างบน ตัวอักษรไทยก็เขียนตรงตัว อ่านว่า เทศกาละ หรือเทศกาลนะครับ คำว่าหริดยะ หรือหฤทัยเนี่ยนะครับ เขียนดังนี้ หอหีบ สระฤเนี่ยเอามาไว้ตรงกลางของตัวหอหีบ ทอทหาร ยอยักษ์ อักษรไทยเขียนด้วยหอหีบ มีรอฤผสมอยู่หอหีบก็ใส่จุดข้างล่าง ตามด้วยทอทหาร และยอยักษ์ อ่านว่าหริดยะ ต่อไปคำว่านริปติ นอหนู ผสมด้วยสระริ ปอปลา สระอิ ตอเต่า ขีดปิดข้างบน อักษรไทยเขียนด้วยนอหนู มีรอฤผสมใส่จุดที่นอหนู ปอปลา ตอเต่า สระอิ อ่านว่านริปติ สัมสาระ สอเสือ มีอนุสวาระอยู่ข้างบน สอเสือมีสระอา รอเรือมีสระอะ อ่านว่าสัมสาระ เขียนเป็นอักษรไทย เขียนด้วยสอเสือ อนุสวาระ สอเสือสระอา รอเรือ สัมสาระ ที่แสดงมานั้นคือวิธีฝึกหัดเขียนคำภาษาสันสกฤตด้วยตัวพยัญชนะเดี่ยว ผสมกับสระนะครับ ก็ขอให้ลองฝึกฝนหัดเขียนดู แล้วก็ลองเลือกคำที่อยากจะเขียนมาเป็นตัวตั้ง จะเป็นอักษรโรมันอักษรไทยก่อนก็ได้ แล้วเขียนเป็นอักษรเทวนาครี เขียนกลับไปกลับมา เราก็จะเกิดความชำนาญได้เองครับ